สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ไปเที่ยวริมคลองค่ะ ไปกินแกงหน่อไม้แซ่บๆทั้งแซ่บทั้งม่วนค่ะ มาเด้อนางเอกมาเด้อ
นางเอกมาแล้ว กินแกงหน่อไม้ทงหน้ามาเด้อมาเด้
นางเอกมาแล้วค่ะมื้อนี้มาซุ่ม
อ
มาซุ่มแกงหน่อไม้อยู่ริมคลอง
แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้
อาจารย์อุเทนแล้วว่าเราสิปลูกอ้อยบ่
เออ
แล้วว่าเราสิปลูกอ้อย
เออแล้วหันไปปลูกของปลูกนี่แล้ว
โอ้ยจะเป็นละมัน
โอ้ยบ่ได้มาเก็บเอาแก้วยายสวยโดนเว้ย
เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศริมคลองถ่ายเอาดวงอาทิตย์ก็บ่ได้ สะมันสะท้อนแสง
เอาบ่ได้ตีดวงอาทิตย์อ่ะ
มันสะท้อนแสง
เออน้ำมันคอน
อยากลงไปงมหอยแต่ก็ พี่ว่ามันบ่ลึกเด้นี่น้อย
ฮะ
พี่ว่ามันบ่ลึก
บ่เลยแต่ว่าขี้ตมเพียงแอว
เอา ผักกระเฉดนี่แม่น้อย เป็นตาเก็บอยู่เด้
ทางหมาเว้ยเข้าไปซอยก็บ่ได้เว้ย
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผักกระเฉดน้ำ หลายหลายอยากลงไปเก็บอยู่แต่หัก
ฮะ
ย่านปิง <laughs> ย่านปิงก็เจ้าว่ามีปิงว่าติ
มีแต่หลายปีแล้วตอนตอนนี้บ่มีหรอกสิยกสะดุ้งได้ล่ะ
โอ้ยผักกระเฉดจนบ่เห็นฮอดน้ำ เบิ่งบรรยากาศเด้อจ้ะเด้อริมคลองเด้อนี่เด้อ
ริมคลองเขียวชะอุ่ม ริมคลองเขียวชะอุ่มสิลูกพี่
<laughs> ริมคลองเขียวชอุ่ม เขียวอีหลีแหล้ว
นี่บ่เอา น่ะ
เออมันไม่ได้แล้ว ก็เลยให้ตัดเลย ตัดก็เลยตัดแค่ว่าต้องเข้าไป
เขียวชอุ่มจริงๆ อาจารย์อุเทนโบกมือหน่อยเด้
ฮัลโหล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 ใกล้แล้วใกล้จะถึงเทศกาลแล้วก็จะได้ตึกมาแล้ว
<laughs>
เอาคือเด้งแดดร้อนเนี่ยแหละป้าน้อยคือว่าเอาพัดลมสักหน่อย
อาจารย์อุเทนจะลงทุนปลูกอ้อยมาติ
จะลงทุน
เอาปีหนึ่งก็ได้อยู่อาจารย์
ปีหนึ่งได้อยู่แต่ปีต่อไปมันจะมันก็จะ
เรา เราก็เอาอ้อยน่ะไปขายปอกแล้วเราก็ใส่ถุงแล้วก็ไป
หาได้กิน
ป้าน้อยผมเห็นอันนี้กินเลย
ขาย
ผมเห็นนี้ผมก็เลยว่ามันเป็นของต่างประเทศผมอยากกินชิมลองดู
ที่อย่างของของต่างประเทศ
อีหยัง
เอานี่
เอาห่อเขามากินแทงหน้าเนาะ
บอกว่านี่แม่นี่แม่นี่แม่
เอาเพื่อน
นี่นี่นี่เดี๋ยว
เอากิน
อีหยังมักม่วงอันนี้น่ะ
นี่
เออ
ห่อเขามากินเทียงหน้า
บักบักบักม่วงกัดเลยกัดเลยไปเลยกัดเลย
มักม่วงอัน มักม่วงอันกลมๆนี่บ่
โอ้บอกว่าแอปเปิลเอามาจากเมืองนอก
อ๋อ
เอาอยู่ใส่แล้วมีดอยู่ใส่แล้ว
พันธุ์มาจากเมืองนอกบ่
หอมหอมหอมมาก
มาสละ ทีนี้ผมจะแบ่งให้เดี๋ยว
เป็นไดหวานบ่
อืม
นี่ดิผมจะแบ่งให้เอามีดไปใส่วะ
ทางนั้นจะแบ่งทางนี้กินเองแล้วนะจ๊ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
โอ้โห หอมหวาน
มันมีมันหอมหวานบ่
กินเลยไม่ต้องแบ่งหรอกอาจารย์อุเทนกินเลย
ก็เลยถามว่า
กินเลยครูตุ่นกลืนน้ำลายอยู่
โอ้ยน้องมีดไปใส่ปะ
<laughs> กินเลยไม่เป็นไรหรอก
แบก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 เอาโอ้มันหอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเลย
บอบอบอต้องเป็นเอา
อุตุจี
ไม่เป็นไรน้ำลายไหลเฉยๆไม่เป็นไร
มีน้อยแก่น้อยเออ โอ้ย
ไม่เป็นไร
มันก็แปลกๆดิ
พอเขามากินเทียงหน้า
จะเป็นคือ
นี่ข้าวกำลังนึ่งนึ่งอยู่อันนี้ข้าววัด
โอ้เขาวัด
เข้าวัด
ข้าวก้นบาตร
ข้าวก้นบาท
ไปวัดมาเมื่อเช้านี้
เอาจังได้บุญตัวเนาะจังได้บุญ
อ๋อไปวัดมาเมื่อเช้านี้ถึงได้บุญ
อืมจังได้บุญ
อืม มันยังวะ อ้าว หวานดีแท้อืม กินกับข้าวเหนียวอืม
ว้ายเดี๋ยวจะไม่ได้กินแกงหน่อไม้
กินบักกล้วยเออบักม่วงคือก็เขา อืมแสดงว่าเขา
กระติบข้าวเยอะ อันนั้นร้อนๆไม่มีอะไร
เดี๋ยวจะพักหวาน
แกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆโอ้ยอาจารย์สวย แกงฝีมืออาจารย์สวย อาจารย์อุเทนซิม
บรรยากาศร้อนๆแล้วก็กินร้อนๆ
<laughs> บรรยากาศ
เข้ากับบรรยากาศโควิดกินร้อนๆ
ส่งไปได้พี่เล่นกับปีนมันก็
ช้อน
ส่งไปเลยพี่เล่นกับปีนไป
ช้อนกลาง
อืม
ตัดเอาไหมมันมันแหนงไงไหมได้หน่อย
เฮ้ย นี่ไงต้นต้นสักต้นนึง
อ่ะ
เห็นไหม
<laughs> เก็บหน่อไม้หมองนี่บ่ติแกงแล้วก็มา
ก็ภาพเดียว
แกงมากินอยู่หมองนี่
กินใกล้ๆมัน กินเยาะเย้ยมันซะเลย
ไอ้บ้อม
พูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
เอ
มันตกนั่นน่ะน่ะ
้ยพุ่นน่ะ
แหนงมันจะแหนงใหญ่เด้
พุ่นน่ะ
พูดน่ะพูดน่ะ
ว้าย
ว่าสิซอดโซ่อยู่แต่ว่าฮ้อน
ฮ้อนมันฮ้อนมันฮ้อน
อ้าวไม่ค่อยรู้
โซบ่ได้ดอกมันฮ้อน
โซ่อะไรโซ่อะไรปากสีพ่ม
อ่ะยายน้อย
โซ่บ่ตายทุกตัวเรามันฮ้อนมันแซ่บแรงยัง
โซดูเนี่ย <laughs> กระเป๋าตัวเนาะ
อืมอืมอืม
เลือดซะไปเอา
ฝีมือ
หวาน
ไปเอาเมื่อกี้เนี่ย
ฝีมือยายสวย
อืม นั่นเดี๋ยวนะ
มันมันสูงว่าไม่ไม่ไม่อันนั้นน่ะมันสูงไป
ว่าเป็นตาดอกว่าคือเขากินไม่จะตาย
ห่อนพอ
ยายสวยฮ้อน
ห่อนเฮีย
มาหันหน้าหันหน้าอาจารย์ตุลหน่อยมามาเอาเอาอาจารย์ตุล
ว่าเป็นตาเด้อ
ไม่
หน่อย
ไม่ไปตุนกินโชว์ดีอยู่
เป็นไรไม่เป็นไร
เออกินโชว์หน่อยอาจารย์ตุลนะเจ้าของ
ไม่เป็นไร
ไม่ไป
คลิปน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกกูตุ่นลงบ่อยแล้ว
ไปเอาแก้วมาจากกินกับปลาหมึกเด้อ
แก้วอยู่ไหนบัด
แก้วเจ้ามีบ่
บ่มีดอก
อืม
มีอยู่แก้วพริกผง ใส่น้ำปลา
เสียเวลาอืม
เขาก็เข้าก้นบาท
เจ้า
จังได้บุญ
หยุดแล้วแช่น้ำไหม มันกรอบเนาะ
ไปอีฮือไปอีฮือ
โอ้ยไปเฮือ
เอิ้นครูตุ่นบ่อุดรเอิ้นบ่
เดี๋ยวกัน
อืม
ไปเหือเดี๋ยวกัน
ปลาหมึกแล้วเนาะ
เอ้ยไปเฮือก็เอิ้นเด้
แสดงว่า บ้านผือ
ไปอีเหือ
ไทยมัน
บ้านผือเอิ้นไปอี
สิเอิ้นเป็น
เออ
ฮือ
โต
เออ
โตแบนๆที่มันอันอันเข้มๆไหม
แม่นบ่ บ้านอ้ายน้อยเอิ้นหยัง
ที่มันหนวดยาวๆนะ
ก็ปลาอีฮื้อน้อยตั่วเนาะ
ปลาหมึก
ปลาหมึก โอ้ เพิ่นอยู่ใกล้กรุงเทพ
ที่มันหนวดยาวๆที่อันหนวดยาวๆมันใส่แซ่บแล้วเนี่ย
เพิ่นอยู่ใกล้กรุงเทพเพิ่นเลยเอิ้นปลาหมึก
ป้าบักบักอืออยู่บ้านสวนผมน่ะบ่ได้ไปเอามาบักยอดบักอื่นไหม
อันนี้ไปซื้อบักอื้ออันนั้นเอาเป็นกิโล
เอา อาจารย์ตุนกินหน่อยพอแล้วเอา
กินแล้วค่ะ กินแล้ว
บอกกินให้นะนี่นี่นี่
มันจะใส่สากพี่เพิ่มเอา
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs>
ถ้าจะใส่ไม่ได้กินนะ